โอ้ไฟลม มีปัญหาน่าจะ เซ็นเซอร์น่าจะมีปัญหานะลมไม่ได้เป็นไรตอนนี้จะเป็นไฟ ส่วนของ เบรกมือหรือเบรกหัวเนาะโชว์โอ้ยมันไม่โฟกัสเลย โอเคนะ สวัสดีครับอยู่กับสุริยาพาบรรทุกนะครับสำหรับวันนี้เปิดคลิปอยู่ในถนนเอกมัยนะครับถนนเอกมัย เรามาทำอะไรที่นี่นะฮะก็คือเรามีรถพ่วงตอนนี้วิ่งมาแค่คันเดียวนะ เพื่อนๆอื่นๆเขาก็จะเป็นพวกรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์รถแท็กซี่นะครับ คือ สุริยาพาบรรทุกคุณมาทำไมถนนเอกมัยนะครับ คืออย่างนี้นะฮะ การที่เรา วันนี้ผมมาจากแถวสระบุรีเนาะการที่เราจะเข้าในท่าเรือคลองเตยนะครับรถบรรทุกนะฮะหลักๆเลยนะครับ ถ้าไม่ขึ้นทางด่วนเข้านะครับ ก็ให้เข้าฝั่ง บางนาเอาแบบหลักๆเนาะสองทางหลักๆเข้าทางรถไฟสายเก่านะครับถ้าไม่ขึ้นทางด่วนเข้าก็เข้าทางรถไฟสายเก่านะครับ เผอิญวันนี้นะฮะสุริยาพาบรรทุก วิ่งมาจากสระบุรีก็ตั้งแต่6 โมงทุ่มนึงแหละ วิ่งมาตั้งแต่6 โมงทุ่มนึงแหละ แล้วก็ มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆแล้วก็ ตู้นะครับมันจะต้องคืนได้หลังเที่ยงคืนนะก็เลยทำให้เหมือนว่าเวลามันจะค่อนข้างเหลือเยอะนะครับ เวลามันค่อนข้างจะเหลือเยอะนะ ก็เลยวิ่งข้างล่างนะครับวิ่งข้างล่างเคาะสนิมสักนิดนึงนะไม่ได้วิ่งเส้นนี้มาน่าจะ เป็นปีแล้วนะครับไม่ได้วิ่งเส้นนี้มาน่าจะเป็นปีแล้วจริงๆนะมันวิ่งได้นะครับจริงๆมันวิ่งได้ มันจะวิ่ง ตัดหลักๆเลยนะฮะ ก็คือวิ่งตรงคลองตันนะครับหรือตรงเอกมัยเนี่ยฮะน้อยคนที่จะมาครับก็อย่างเพื่อนๆเห็นนั่นเลนมันแคบนะ เห็นกระจกข้างซ้ายนะ กระจกข้างซ้ายถ้ามีป้ายโฆษณาหาเสียงอะไรพวกนี้ติดแน่นอน ชนเพราะว่า อันนี้ก็คือผมเหยียบล้อขวาเนี่ยเหยียบเส้นขาวเลยนะ เพราะว่าซ้ายเนี่ยกลัวกระจกจะไปโดนต้นไม้เนาะ ตอนนี้เราติดไฟแดงอยู่แถวๆแยกเอกมัยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสถานบันเทิงเยอะแยะมากมายเลยนะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าวันนี้เขาหยุดหรือเปล่านะ ตรงนี้เป็นสถานบันเทิงเยอะแยะมากมายเลยตึกสูงกลางเมืองเลยว่างั้นเถอะ ผมเข้ามาจากถนนพระราม 9นะครับก็คือเราวิ่งมา วิภาวดีดินแดงมานะครับแล้วก็ถึงสามเหลี่ยมดินแดงก็เลี้ยวซ้ายมาทางถนนพระราม 9นะครับแล้วก็มาเลี้ยวขวาอีกทีนะตรงที่มันเขียนว่าเอกมัยนะครับก็คือเข้ามาเอกมัยเลยนะ อีกทีนะฮะวิ่งดินแดงนะครับวิ่งวิภาดินแดงนะครับพอมาถึงสามเหลี่ยมดินแดงก็เลี้ยวซ้ายนะครับพอเลี้ยวซ้ายเสร็จ ก็วิ่งถนนพระราม 9นะพอมาเจอแยกที่จะเลี้ยวขวาเข้าเอกมัยนะ เลี้ยวซ้ายไปรามอินทราอะไรเขาเนี่ยเราก็เลี้ยวขวามาทางเอกมัยเลยนะครับก็จะมาเจอเส้นนี้เดี๋ยวจะพาเข้า ไปในท่าเรือคลองเตยนะว่าจะเข้าไปทางยังไง วันนี้ระบบไฟที่ให้ดูเมื่อกี้นะ ไอตัว P มันขึ้นนะน่าจะเป็นระบบเซ็นเซอร์มันมีปัญหานะ ตอนนี้ก็มาถึงตรงไฟแดงที่ติดสักพักหนึ่งแล้วนะ ตรงนี้พอเราหลุดจากไฟแดงตรงนี้ไปก็ไม่มีแล้วอีกทีนึงก็จะเป็นไฟแดงหน้าเอกมัยนะครับ ตรงนั้นนะฮะเราจะต้องเลี้ยวขวานะ ถ้าเลี้ยวซ้ายมันก็จะไปออกพระโขนงอะไรพวกนี้ก็คือถัดจากไฟแดงนี้ไปนะไฟแดงสามแยกไฟแดงข้างหน้ามันจะเป็นตัวทีเลยมันก็คือถนนสุขุมวิทนะครับถนนสุขุมวิทออกซ้ายพระโขนงบางนานะฮะเลี้ยวขวาก็เข้าไปอโศกมนตรีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราเลี้ยวขวาไปนิดเดียว เราจะตัดออกกล้วยน้ำไทยโอเคเดี๋ยวถ่ายให้ดูนั่น เลนค่อนข้างแคบนะครับคนใหม่ๆแนะนำว่าอย่ามานะฮะ ที่เราเลือกไม่ขึ้นทางด่วนนะเพราะว่าตรงนี้เป็นแยกวัดใจนะก็คือทางด่วนเราเนี่ย มันก็คนละ 50% คนละ 50นะครับคนละครึ่งนะกับเท่าแก่นะก็ไหนที่มันหลบเลี่ยงได้ก็ไม่ขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ ตู้มันไม่รีบอ่ะต้องคืนหลังเที่ยงคืนนะเพื่อนๆพอจะเข้าใจไหมถ้าคน อยู่ในวงการตู้เขาจะเข้าใจเลยว่าคืนก่อนนี่คือหลังเที่ยงคืนคืออะไรนะครับก็คือ การมาขอวางตู้หรือเลนส์หรือเดมอะไรเขายังไม่ถึงวันนะฮะสินค้าลูกค้าพร้อมที่บรรจุก่อนก็ทำเรื่องบรรจุเสร็จแล้วก็มาขอวางที่ท่าเรือก่อนที่เรือมันจะออกหลายวันนะครับก็เลยทำให้ต้องคืนหลังเที่ยงคืนเพื่อที่จะดึงวันที่นะ เพื่อที่จะดึงวันที่ให้มัน ช้าหน่อย โอ้ตรงนี้วิ่งซ้ายไม่ได้นะครับ เพราะว่ากิ่งไม้มันไอ้นี่เดี๋ยววิ่งขวาเลยนั่น ตรงนี้ก็จะเป็นแยก เขาเรียกแยกเอกมัยหรือเปล่าวะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นตรงข้างหน้าเราก็จะเป็นสถานี เอกมัยนะครับสถานีรถบัสอ่ะนะ ตรงนี้เราเลือกที่จะอยู่เลนขวาเนาะไม่ได้เลือกหรอกเพราะว่ามันจะต้องเลี้ยวขวานะครับข้างหน้าเราเมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้วไม่รู้เป็นสถานีเอกมัยนะสถานีเนี่ยตรงข้างหน้าเลยเนี่ยนะอุ้ยชี้ไม่ได้นั่นแหละตรงข้างหน้านั่นแหละเราอยู่กลางเมืองเลยเนี่ย โอ้ย นี่นะโอ้ถ้ามากลางวันนี่จะถ่ายให้ดูให้เห็นชัดๆเลยแต่ว่าเส้นนี้กลางวันก็ไม่ค่อยมีใครเขาวิ่งกันเนาะเดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นสถานีรถบัสนะสถานีเอกมัยอ่ะ มันจะมีรถบัสมาจาก ไหนหรอก เรื่องของรถบัสเถอะตอนนี้ดูทางก่อน <laughs> ข้างบนเรานะฮะก็จะเป็น รถไฟฟ้า BTS นะครับก็คือข้างล่างเราเนี่ยมันเป็นถนน สุขุมวิทเนาะ เดี๋ยวผมจะพาเลี้ยวซ้าย นี่นะครับก็ซ้าย มันจะเป็น แยก ตรงไปจะเป็นอโศกตรงไปนะครับซ้ายมันจะเขียนว่าแยกอะไรเนี่ยกล้วยน้ำไทยใต้อะไรสักอย่าง ก็เลี้ยวซ้ายเลย แยกกล้วยใต้เอาใหม่นะแยกบ้านกล้วยใต้นะครับโอ้ยอ่านบ่ถือจะคือ นะครับก็ประมาณนี้นะก็จะมี ตรงเนี้ยมันจะเป็น เลนเดียวส่วนไม่มีสวนทางนะครับตรงนี้ก็วิ่งได้สบายๆ เนี่ยตรงนี้ซ้ายมือเราจะเป็นคลองเนาะ ขวามือก็จะเป็นตึกมากมาย สำนักงานแล้วก็ ไอ้ตรงเมื่อกี้โคตรมืดเลยนะ ผมอ่านแล้วรอบนึงเมื่อกี้ไอ้ปะแยกเมื่อกี้บอกอีกรอบนึงไม่ได้แล้วนะจำไม่ได้ นะครับไม่ได้วิ่งเส้นนี้มา1 ปีแล้วนะถนนค่อนข้างดีนะ แต่รถเหมือนเดิมเลย เดี๋ยววิ่งไปสุดนะครับวิ่งไปสุดก็ เป็นถนนพระราม 4นะฮะ พอจะสุดเส้นนี้นะข้างหน้าเราก็เป็นถนนพระราม 4นะครับ เราก็เตรียมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็ชิดขวาเลยนะครับเตรียมเลี้ยวขวาต่อ เนี่ยตรงเนี้ยผมขอเป็นคอมเลนนิดนึงนะเดี๋ยวมันเลี้ยวซ้ายไม่พอนะครับ เลี้ยวซ้ายแล้วชิดขวาเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกกล้วยน้ำไทยนะครับแยกกล้วยน้ำไทยสี่แยกกล้วยน้ำไทยก็เตรียมเลี้ยวขวานะฮะเลี้ยวขวามันก็ไม่ไปไหนแล้วนะชนท่าเรือ คลองเตยเลยนะครับ ตรงนี้ ขออยู่เลนนี้นะฮะเพราะเป็นสายสุดของการเลี้ยวขวาเนาะ รถเยอะนะครับรถเยอะเส้นนี้รถเยอะ นี่นะก็วิ่งมาแป๊บหนึ่งก็ เจอไฟแดงตรงนี้นะครับไฟแดงตรงนี้ก็เลี้ยวซ้ายก็เป็นสายใน นะครับเราก็ รถคือติดแถวบ้านเนี่ย เราก็วิ่งตรงเข้าไปเลยนะครับ วิ่งตรงเข้าไปเลย เป็นท่าเรือนะตอนนี้คือเขากำลังเข้าท่าเรือกันนะ โอ้ว่าจะจอดเดินไปเอาไปงานชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะอยากรู้ภาษาเขมรก็ให้กด Subscribe นะ แล้วก็ดูคลิปสุริยาพาบรรทุกให้จบนะบางคลิปก็จะมีสอน ภาษาอีสานใต้เนาะ สำหรับคลิปนี้ต่อแถวเข้าท่าเรือ แค่นี้แหละเจอกันคลิปหน้าสุริยาพาบรรทุก สวัสดีครับนี่นะท่าเรือคลองเตย นี่คือท่าเรือคลองเตยแล้วเนี่ยเขาปิด ให้เข้าเลนเดียวมั้งเนี่ยรถเลยติดเลย โอ้ รถเจริญจะนับ
ตอบแทนคอยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสู่ยิงลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรือไอ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย